ผมน่าจะรู้ยังไงคุณต้องมา ศาสตราจารย์มักกอนนากัล
สวัสดีศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์
หลายๆคนคงจะรู้จักกับศาสตราจารย์มิเนอร์ว่า มักกอนนากัล แต่ผมเชื่อว่าน้อยคนมากครับที่จะรู้จักกับชีวิตที่ผ่านมาของเธอก่อนที่เธอจะมาอยู่ที่ฮอกวอตส์เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไง ในวันนี้เราจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลกันว่าแท้จริงแล้วเธอมีประวัติกันยังไง แต่ก่อนที่รับชมและรับฟังนะครับข้อมูลที่ผมได้รวบรวมมาถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย มิเนอร์ว่า มักกอนนากัลเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม ปี 1925 ที่เมืองเคทเนสสกอตแลนด์ หมู่บ้านที่เธอเกิดมานั้นเต็มไปด้วยพวกมักเกิล และทำไมเธอถึงไปเกิดที่นั่นหรอครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าแม่ของเธอครับ อิโซเบล ลอส ที่เธอเป็นแม่มด แต่เธอนะครับกลับไปตกหลุมรักกับบาทหลวงผู้สอนศาสนานิกายเพสไบทีเรียนของสกอตแลนด์นะครับ ซึ่งเขามีชื่อว่าโรเบิร์ต มักกอนนากัล นั่นจึงเป็นเหตุทำให้เธอนะครับยอมทิ้งเวทมนต์และทิ้งชีวิตผู้วิเศษของเธอในโลกเวทมนต์เพื่อไปอยู่กับคนที่เธอรักในโลกมักเกิลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับสามีของเธอก็ไม่รู้เช่นเดียวกันครับว่าเธอเป็นแม่มดมาก่อน เพราะเธอกลัวว่าถ้าเกิดเรื่องนี้เขารู้เข้าแล้วก็เขาก็อาจจะไม่สามารถรับรักเธอได้ และอาจจะไม่ยอมแต่งงานกับเธอเลย เธอจึงเลือกที่จะเก็บเรื่องราวนี้ไว้เป็นความลับแทน จนกระทั่งวันเวลาผ่านไปจนพวกเขาทั้งสองคนนะครับมีลูกสาวขึ้นมา1คน และเธอคนนั้นก็มีชื่อว่ามิเนอร์ว่า มักกอนนากัลซึ่งชื่อของเธอนั้นถูกตั้งตามชื่อยายของเธอแม่มดผู้มีพลังที่แข็งแกร่ง พวกเขามีความสุขกันเป็นอย่างมากแต่แล้ววันเวลาแห่งความสุขก็มีไม่ได้นานนัก เมื่อมิเนอร์ว่า มักกอนนากัลในวัยเด็ก เธอยังไม่สามารถที่จะควบคุมเวทมนต์ของเธอได้ เธอได้ใช้เวทมนต์ของเธอเรียกตุ๊กตาให้มาไว้ในเปลเคียงข้างกับเธอ หรือแม้กระทั่งทำให้ปี่สกอตเป่าเป็นเพลง ซึ่งนั่นทำให้เธอชอบใจเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุนี้เองครับ อิซาเบลจึงตัดสินใจบอกกับโรเบิร์ตว่าแท้จริงแล้วเธอคือแม่มด นั่นจึงทำให้โรเบิร์ตตกใจเป็นอย่างมาก เขาทั้งกลัวและกังวลเป็นอย่างมาก ทำไมเขาทั้งซื่อสัตย์ทั้งจริงใจ แต่ทำไมถึงต้องปกปิดเรื่องร้ายแรงขนาดนี้เอาไว้ด้วย และสายตาของคนที่เกี่ยวข้องทางศาสนาของเขาอีกล่ะ เพราะว่าตัวโรเบิร์ตเองแล้วก็รอบๆตัวของเขานั้นเป็นพวกที่คลั่งศาสนาเป็นอย่างมากเลยครับ นั่นจึงทำให้เขากลัวเป็นอย่างมากในเวลาเดียวกัน แต่ถึงยังไงเขาก็ยังคงรักภรรยาของเขาอยู่ เพียงแต่ว่าความเชื่อใจของเขานั้นมันได้พังทลายลงไปแล้ว แต่ถึงอย่างไรครับพวกเขาทั้งสองคนก็ยังครองรักกันต่อไป ไม่เป็นไร ทุกอย่างสามารถสร้างขึ้นมาได้เช่นกันตราบแม้กระทั่งเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ฉันใด การปั้นน้ำเป็นตัวก็เป็นไปได้ฉันนั้น แล้วว่าแล้วก็จัดไปอีก2คนจังหวะนี้ พวกเขามีลูกขึ้นมาอีก2คน นั่นก็คือมัลคัมและโรเบิร์ตจูเนียร์แน่นอนว่าพวกเขามีเวทมนต์เช่นเดียวกันครับ กลับมาที่มิเนอร์ว่ากันดีกว่า เธอสนิทสนมกับพ่อของเธอเป็นอย่างมาก แม้ว่าพ่อของเธอจะเป็นมักเกิลก็ตาม เธอสนิทมากกว่าแม่ของเธอซะอีก และเธอนะครับก็ยังเคยช่วยพ่อของเธอจากอุบัติเหตุอีกหลายครั้งหลายคราเลยครับ จนกระทั่งมิเนอร์ว่าอายุเข้า 11 ปี เธอได้รับจดหมายจากโรงเรียนคาถาพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ฮอกวอตส์ โดยตอนนั้นอาร์มันโด ดิเพตเป็นอาจารย์ใหญ่อยู่ที่นั่น แน่นอนก่อนที่เธอจะไปโรงเรียนนั้น เธอก็แวะไปซื้อไม้กายสิทธิ์จากโอลิแวนเดอร์ และไม้ของเธอก็คือไม้เฟลอร์ ยาว 9 นิ้วครึ่ง แกนกลางเอ็นหัวใจมังกร และเมื่อเธอมาถึงที่โรงเรียนนั้น เธอก็ค้นพบเข้ากับความสุขและอิสระอย่างแท้จริงของเธอ แน่นอนว่าความสุขในครั้งนั้นของเธอทำให้แม่ของเธอถึงกับต้องหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความภาคภูมิใจ แต่ก็แอบปนไปด้วยความอิจฉาเล็กๆ ในช่วงขณะพิธีคัดสรร มิเนอร์ว่าถูกหมวกคัดสรรใช้เวลาอยู่นาน ในการที่จะเลือกมิเนอร์ว่าว่าควรจะอยู่บ้านไหน จะเป็นเรเวนคลอดีไหม หรือว่ากริฟฟินดอร์ดี จนสุดท้ายแล้วเธอก็ได้มาอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ และเพื่อนร่วมชาติของเธอฟิลิอัส ก็ถูกคัดสรรไปอยู่ในบ้านเรเวนคลอ ซึ่งในภายหลังเขาก็กลายเป็นอาจารย์ประจำบ้านเรเวนคลอเช่นเดียวกัน พวกเขาชอบพูดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตอยู่บ่อยๆ ครั้งไป ในขณะที่เรียนอยู่ที่ฮอกวอตส์นั้น มิเนอร์ว่าได้รับการยอมรับว่าเธอเป็นหนึ่งในนักเรียนที่เรียนดีที่สุด อีกทั้งเธอก็ยังมีเพื่อนที่ดีด้วยเช่นกัน เพื่อนของเธอมีชื่อว่าโพโมนาสเปาซึ่งต่อมาจะกลายเป็นอาจารย์ประจำบ้านฮัฟเฟิลพัฟ และทั้งสองคนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจวบจนปัจจุบันนี้ นอกจากนี้มิเนอร์ว่าก็ยังได้เป็น prefect ของบ้านกริฟฟินดอร์อีกต่างหาก อีกทั้งเธอยังได้เป็นประธานนักเรียนของฮอกวอตส์อีกด้วย และเธอก็ยังได้รับรางวัลชนะเลิศของงานประกวดผู้มีอนาคตสดใสอีกต่างหาก โดยเธอได้รับคำแนะนำที่ดีมาจากอาจารย์สอนวิชาแปลงร่างของเธออัลบัส ดัมเบิลดอร์ และเขาก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้เธอที่มีต่อการแปลงร่าง มิเนอร์ว่าได้รับรองการเป็นอนิเมจัสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ว่าด้วยเรื่องการขึ้นทะเบียนของอนิเมจัสของกระทรวงเวทมนต์ โดยร่างอนิเมจัสของเธอนั้นเป็นแมวลายสีเทา ความเปรี้ยงป้างของมิเนอร์ว่านั้นยังไม่จบแค่เพียงเท่านั้นครับ เธอยังเป็นผู้มีพรสวรรค์ในด้านกีฬาอีกต่างหาก เธอเป็นนักกีฬาควิดดิช เธอได้รับการยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีพรสวรรค์ในด้านกีฬาควิดดิชเป็นอย่างมาก เธอเล่นเก่งมากครับ แต่ถึงยังไงในปีสุดท้ายของเธอกลับเป็นเกมที่ฝังใจของเธอไปตลอดชีวิตเลยครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเป็นการพบกันระหว่างบ้านกริฟฟินดอร์และสลิธีริน มิเนอร์ว่าโดนเล่นงานอย่างสกปรกโดยบ้านสลิธีริน ส่งผลทำให้เธอตกจากไม้กวาดกระดูกซี่โครงของเธอหักไปหลายซี่ และนั่นแหละครับทำให้เกมนั้นเป็นเกมที่เธอฝังใจไปตลอดชีวิตครับ และทำให้เราได้เห็นว่าเกมทุกเกมของเธอนั้นจะต้องชนะและบดขยี้สลิธีรินให้ได้ เมื่อจบการศึกษาจากโรงเรียนฮอกวอตส์ด้วยดีกรีเรียนดีกีฬาเด่นของเธอนั้น ตีตั๋วพาให้เธอทำงานที่กระทรวงเวทมนต์อย่างง่ายดายในตำแหน่งกรมบังคับใช้กฎหมายของกระทรวงเวทมนต์อังกฤษ และในช่วงวันหยุดฤดูร้อนของเธอครั้งสุดท้าย เธอก็ได้ใช้มันเพื่อกลับมาพักผ่อนกับครอบครัวของเธอในโลกมักเกิล ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ลอนดอน ในช่วงที่เธออายุ 18 ปีนั้น เธอได้ตกหลุมรักเข้ากับดูกัลแม็กเกเกอร์ มักเกิลหนุ่มรูปหล่อ และแน่นอนว่ามิโนวาตกหลุมรักเข้าแล้ว และนั่นแหละครับเป็นความรักแรกแย้มของเธอ พวกเขาทำความรู้จักกันสักพักก่อนที่ดูกัลแม็กเกเกอร์จะคุกเข่าและขอมิโนวาแต่งงาน แน่นอนครับว่าด้วยความรักของพวกเขาทั้งสองคน มิโนวาตอบตกลงในทันที อย่างไรก็ตามครับความสุขที่เธอคิดกลับกลายเป็นความทุกข์ที่แสนระทมของเธอ นั่นก็เป็นเพราะว่าการแต่งงานนั้นฝ่ายชายไม่ได้รับรู้เลยครับว่าเธอเป็นแม่มด นั่นก็หมายความว่า เธอกำลังเดินตามรอยเท้าแม่ของเธออยู่ เธอจะต้องทิ้งความสุขของเธอเล่าเหมือนกับว่าเธอต้องถูกจองจำไว้ตลอดไป ถูกปิดกั้นจากโลกเวทมนต์ของเธอทั้งหมด และในเช้าวันรุ่งขึ้นนั่นเอง เธอจึงตัดสินใจไปหาคนรักของเธอ พร้อมกับบอกคนรักของเธอที่เธอรักสุดหัวใจว่า เราไม่อาจจะแต่งงานและอยู่ด้วยกันได้ พร้อมกับจากไปทั้งที่หัวใจของเธอยังคงรักเขาตลอดมา และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่ทำให้เธอเลิกลาในครั้งนี้นั่นก็คือ ถ้าหากว่าเธอแต่งงานกับดูกัลแล้วก็เท่ากับว่าเธอละเมิดบัญญัตินานาชาติเกี่ยวกับความลับพ่อมดและแม่มด แน่นอนว่าเธอจะต้องถูกไล่ออกจากกระทรวง หลังจากนั้นผ่านมา 3 วันครับ เธอก็ย้ายมาอยู่ที่ลอนดอน พร้อมกับทำงานในกระทรวงอย่างเหน็ดเหนื่อยและยากลำบากต่อมาอีกหลายเดือน การทำงานของเธอที่กระทรวงนั้นไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขแต่อย่างใด นั่นก็เป็นเพราะว่าที่ทำงานของเธอเต็มไปด้วยพวกต่อต้านมักเกิลซึ่งมันขัดกับเธอครับ เพราะว่าเธอมีพ่อที่เธอรัก และดูเกิลรักแรกของเธอ และจะเป็นรักที่เธอจะรักตลอดไป อย่างไรก็ตามการทำงานของเธอที่กระทรวงกลับมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากเลยครับ และเธอก็ยังเป็นที่โปรดปรานของเอลฟินสโตน เจ้านายของเธออีกต่างหาก หลังจากนั้นผ่านมา 2 ปี เธอจึงตัดสินใจที่จะลาออก และเธอก็ยังส่งนกฮูกมายังโรงเรียนฮอกวอตส์เพื่อให้เขาพิจารณาความสามารถของเธอ ว่าพอที่จะเป็นอาจารย์สอนได้ไหม แน่นอนว่าคำตอบของมันถูกตอบกลับมาภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง โดยหัวหน้าวิชาแปลงร่างอัลบัส ดัมเบิลดอร์แน่นอนว่าเธอได้ทำงานที่โรงเรียนฮอกวอตส์ในช่วงที่เธอเริ่มงานที่ฮอกวอตส์นั่นเอง วันเวลาได้ผ่านไป เธอได้รับจดหมายจากแม่ของเธอฉบับหนึ่ง ซึ่งในนั้นเขียนเอาไว้ว่าดูเกิลอดีตคนรักของเธอได้แต่งงานกับลูกชาวนาอีกคนหนึ่งไปแล้ว นั่นจึงทำให้เธอเสียใจเป็นอย่างมาก น้ำตาของเธอไหลมาไม่หยุดราวกับฝนที่ตกกระหน่ำ และในเวลานั้นเองอัลบัส ดัมเบิลดอร์อาจารย์สอนวิชาแปลงร่างของเธอ ก็พบเข้ากับนักเรียนของเขาที่กำลังร้องไห้อยู่ เขาเข้าไปปลอบใจเธอในช่วงค่ำวันนั้น และเธอก็บอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้กับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้ฟัง แน่นอนว่าเขาปลอบใจเธอ และเขาทำให้เธอสบายใจ อีกทั้งยังเล่าประวัติของเขาให้เธอฟัง มิเนอร์ว่าก็ฟังเรื่องราวนั้นทำให้เธอได้ตกใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น มากกว่าเรื่องราวที่เธอพบเจอมาซะอีก อย่างไรก็ตาม การกระทำของอัลบัส ดัมเบิลดอร์ในครั้งนั้นก่อให้เกิดมิตรภาพที่ยั่งยืนระหว่างเขากับเธอขึ้นมา มาถึงในช่วงเกลเล็ตกรินเดลวอลกำลังเรืองอำนาจ มิเนอร์ว่าก็ยังสอนอยู่ที่ฮอกวอตส์เช่นเคย เธอค่อนข้างที่จะไม่พอใจกับการทำงานของกระทรวงเวทมนต์เอาซะเลย ที่เข้ามาขัดดัมเบิลดอร์ที่กำลังสอนนักเรียนของเขาอยู่ ภายหลังเธอก็กลายมาเป็นหัวหน้าแผนก และยังได้รับอาจารย์ประจำบ้านกริฟฟินดอร์อีกด้วย และแน่นอนครับ บ้านนี้เป็นบ้านที่เธอเคยศึกษาอยู่ ในตอนที่เธออยู่ในฮอกวอตส์หลังจากที่อัลบัส ดัมเบิลดอร์ได้เป็นอาจารย์ใหญ่ เขาไว้ใจเธอเป็นอย่างมาก มากพอที่ให้เธอเป็นรองอาจารย์ใหญ่ของเขา หลังจากนั้นมาถึงช่วงสงครามพ่อมดแม่มดครั้งที่ 1 เธอก็เข้าร่วมการต่อสู้นี้ด้วย อันที่จริงแล้วนะครับ เธอสงสัยริดเดิลมาตั้งแต่แรกแล้วครับ แม้ว่าเธอจะไม่ได้เป็นอาจารย์ของเขาเลยก็ตาม และเรื่องที่เธอสงสัยในตัวริดเดิลนะครับ เธอก็เอาไปบอกกับอัลบัส ดัมเบิลดอร์ด้วยเช่นกัน แต่ถึงแม้ว่าเธอจะเข้าร่วมการต่อสู้นะครับ เธอก็ไม่ได้อยู่ในกลุ่มภาคีนกฟีนิกซ์นะครับ เธอทำหน้าที่ของเธอเป็นอย่างดีในฐานะ spy ภายใต้หน้ากากร่างแมวของเธอ และเธอก็นำข้อมูลของผู้เสพความตาย มาคอยบอกให้พวกอัลบัส ดัมเบิลดอร์แทน แม้ว่าในช่วงสงครามครั้งนี้นะครับ มิโนวาไม่ได้รับบาดเจ็บทางกายแต่อย่างใดเลย แต่ทางใจของเธอครับกลับแตกสลายเป็นเสี่ยงๆนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอสูญเสียน้องชายของเธอครับโรเบิร์ตและนักเรียนคนโปรดของเธออีก2คน นั่นก็คือเจมส์และลิลลี่พอตเตอร์ และการสูญเสียที่ทำให้เธอปวดร้าวมากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือเธอสูญเสียดูเกิลแม็กเกเกอร์อดีตคนรักของเธอ ซึ่งเธอไม่เคยที่จะหมดรักเขาเลยแม้แต่วันเดียว ต่อให้วันเวลาผ่านมาเนิ่นนานเท่าไหร่ เธอไม่เคยเลยครับที่จะลืมแม็กเกเกอร์เลย เขาถูกฆ่าโดยการสุ่มของลอร์ดโวลเดอมอร์และนั่นครับถือว่าเป็นข่าวร้ายที่สุดของเธอ เธอหมกมุ่นอยู่กับคำถามในหัวของเธอว่า ถ้าเกิดเธอแต่งงานและอยู่กับเขา เรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นไหม เธอจมอยู่กับความทุกข์อันนี้อยู่นานครับ ในปี 1981 หลังจากที่โวลเดอมอร์พ่ายแพ้ต่อเด็กชายผู้รอดชีวิตแฮร์รี่พอตเตอร์ มิเนอร์ว่าเป็นคนที่เดินทางไปดูพวกเดอร์สลีย์ด้วยตนเอง ว่าเขาเหมาะที่จะเลี้ยงดูแฮร์รี่พอตเตอร์ไหม ซึ่งแน่นอนครับครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ห่วยแตกครับสำหรับเธอเธอมองว่าพวกเดอร์สลีย์เนี่ยเป็นภัยพิบัติของมักเกิลและคนพวกนี้นะครับไม่มีวันจะดูแลแฮร์รี่เหมือนกับที่เจมส์และลิลลี่ดูแลมาแน่นอน อย่างไรก็ตามครับเธอก็ต้องทำตามการตัดสินใจของดัมเบิลดอร์ครับหลังจากจบสงคราม มิเนอร์ว่าก็ยังสอนอยู่ที่ฮอกวอตส์เช่นเคย ในวิชาแปลงร่าง แต่ในตอนนี้นะครับ เอลฟินสโตน อดีตหัวหน้าเก่าของเธอ ผู้ที่ไม่เคยหมดรักเธอเลยเช่นกันอ้อผมลืมเล่าไป หัวหน้าคนนี้นะครับเขาหลงรักมิเนอร์ว่ามาตั้งนานมากๆเลยครับเขาคอยตามจีบมิเนอร์ว่ามาหลายครั้ง แต่มิเนอร์ว่านะครับเธอยังมีใจรักคนเพียงแค่คนคนเดียวครับ แต่พอมาถึงรอบนี้ หลังจากการตายของดูเกิลเธอจึงตัดสินใจที่จะให้โอกาสกับเอลฟินสโตนโดยความสัมพันธ์ของเธอนะครับเริ่มต้นครั้งแรกในระหว่างที่พวกเขานะครับเดินพูดคุยกันเล่นๆที่ทะเลสาบฮอกวอตส์แน่นอนว่าเธอตัดสินใจที่จะแต่งงานกับเขาในเวลาต่อมาและพวกเขาก็มีบ้านกระท่อมเล็กๆอยู่ด้วยกันครับที่ฮอกมีดมันทำให้เธอนะครับได้ทำงานอย่างง่ายดายเธอเดินทางให้สะดวกและกลับบ้านก็สะดวกและนั่นแหละครับถือว่าเป็นการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของมิโนวาแน่นอนครับว่าเธอมีความสุขเป็นอย่างมากแต่ความสุขของเธอนั้นก็ไม่ได้จีรังสักเท่าไหร่เพราะเมื่อปี 1985 หลังจากแต่งงานมาได้ 3 ปี เอลฟินสโตนสามีของเธอก็ถูกต้นไม้แทนทาคูล่ากัดเข้า พิษของมันทำให้เขาเสียชีวิตลงไปในที่สุด และด้วยเหตุนั้นเองครับ มันเป็นความเจ็บปวดที่สุดแสนจะทนทานไหว เธอไม่สามารถที่อยู่คนเดียวได้อีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจที่จะออกจากกระท่อมนั้น เก็บข้าวเก็บของของเธอและมาอยู่ที่ฮอกวอตส์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา และเรื่องราวของมิเนอร์ว่าต่อจากนี้ จะเข้าสู่แฮร์รี่พอตเตอร์ภาคที่ 1 เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวของมิเนอร์ว่าต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของเธอนะครับปนไปด้วยความ dark อยู่พอสมควรเลยครับ ยอมรับเลยครับว่าตอนอ่านตอนแรกของผมนะครับ ผมน้ำตาซึมๆเลยครับ เพราะว่าผมสงสารเธออยู่นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆต้องช่วยกันกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผม และกดแชร์มาฟังกันเยอะๆจะได้ไม่เหงานะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ